มีความรู้สึกว่า FC ใหม่ๆก็เข้ามากันเยอะนะคะในช่วงของสาวนุ้ยนะคะ แล้วก็ทักทาย FC ทางด้านแม่กระเทยด้วยนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้ด้านแม่กระเทยก็ อยู่กันอยู่ตรงเนี้ยหลายหลายน้องอะนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้เราก็ อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะไปกันอยู่นะคะก็อย่าลืมนะคะ เราก็มาลุ้นทางด้านนี้ก่อนนะคะว่า ศาลจะเลื่อนไหมนะคะ จะน่าเป็นห่วงไหมนะคะกับน้องทรายนะคะวันนี้น้องไบร์ทชินวัตรก็ไม่ได้มานะคะน้องไบร์ทชินวัตรกับน้องฟ้าพรหมสอนก็ไม่ได้มานะคะวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็รอทนาย เขียนไอ้นี่ใหม่อะนะคะกำลังเขียนไอ้นี่ใหม่อะไรไม่ทราบได้นะคะแต่มีสองท่านที่ไม่มาก็คือน้องฟ้ากับ น้องไบร์ทนะคะน้องฟ้ากับน้องไบร์ทชินวัตรนะคะไม่มานะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านเมื่อวานรู้สึกว่า ก็ ทั้งน้องไบร์ทและน้องฟ้าแล้วก็มีน้องทรายแล้วก็มีน้องหลายๆคนนะคะไปรายงานตัวยัง สน.ไหนสาวนุ้ยก็ไม่ได้อ่านหมดนะคะเพราะ มันขึ้นมาแล้วไอ้นี่ไงนะคะก็อยากแจ้ง FC ทราบนะคะ แต่อย่าลืมนะคะอีกหลายสิบชีวิตที่รอเราอยู่นะคะศาลแขวงดุสิตนะคะอย่าลืมติดตามสาวนุ้ยไปนะคะถ้าตรงนี้ไม่เสร็จยังไงสาวนุ้ยก็จะทำการลงไลฟ์นะคะเพื่อไปขึ้นยังที่สาวนุ้ยบอกนั่นนะคะอย่าลืมตามไปกันนะคะหลายสิบชีวิตนะคะหลายสิบชีวิตรวมทั้งคุณลุงของเราด้วยนะคะตอนนี้ก็ดูนะคะ ดูนะคะเห็นไหมคะ นั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> เห็นนะคะมีทั้งนอกเครื่องแบบนะคะในเครื่องแบบนะคะที่มานั่งเฝ้านั่งรอนะคะเราก็รออย่างนี้นะคะ ใช่ ร้อนค่ะวันนี้ร้อนมากนะคะ บอกแล้วฝนอย่าตกนะคะฝนอย่าตกถ้าฝนตกต่อได้เอ็นแดดร้อนทุกที่เลยดำแต่ล้าวสาวนุ้ยนี่แหล่บ่มเท่าไรไม่เข้าที่ <laughs> อะไรนี่ น้องโจเซฟไม่ได้มารายงานตัวนะคะน้องโจเซฟวันนี้น้องโจเซฟมาให้กำลังใจนะคะมาให้กำลังใจนะคะ น้องโจเซฟถ้าจะมีรายการถูกก็ยัง ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ ซึ่งน้องเขาจะโดนอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะแต่ตอนนี้สาวนุ้ยก็ยังไม่เห็นนะคะ ทักทาย FC ของคุณลุงศักดิ์ทุกคนเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เป็นพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวใต้กันนะคะ ที่มา แหล่เจ้านุ้ยใน ตรงจุดนี้นะคะ ให้กำลังใจกันมาตั้งแต่เช้านะคะทานข้าวทานปลากันด้วยนะคะ อย่าแลสาวนุ้ยจนเพื่อนอย่าลืมทานข้าวทานปลากันแล้ว ส่วนสาวนุ้ยทานเรียบร้อยค่ะคั่วกลิ้งกับไข่ต้มค่ะ เราก็รอกันก่อนนะคะ เราก็รอกันก่อน นั่งก่อนว่าค่ะ ค่ะ นอกเครื่องแบบนะคะ เหนื่อย ลงมาแล้วนะคะ ก็ลงมาเรียบร้อยนะคะ อยู่ไหนอะ ไม่รู้อะไรลงนะคะรปภ.วะนะคะ ไม่รู้อะไรลงนะคะ ตามรปภ.เนี่ยนะคะ ลงมาเล่ครับลงมาเล่ไว้มายืนขวางนุ่นแล้วเดี๋ยวบีบแต่ลั่นสนั่นหวั่นไหวแล้วเลย ติคิว ทุกวันนี้ สาวนุ้ยก็รู้จบ